สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโตซีรีส์วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องคุณคือใครนายนำชินในตอนที่สามและสี่ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะย้อนกลับไปขณะที่นางเอกกำลังโดนเหล็กทับก็คิดว่ายังไงตัวเองก็ต้องตายอยู่ดีจึงรู้สึกสิ้นหวังและคิดถึงตอนที่เธอเป็นนักมวยหญิงโด่งดังตอนนั้นเธอขึ้นชกกับคู่ต่อสู้และกำลังจะล้มคู่ต่อสู้ได้แต่จู่ๆคู่ต่อสู้กลับเอาหัวมาโขกเธออย่างแรงและเอานิ้วจิ้มตาพ่อพยายามบอกกรรมการว่าเขาโกงแต่กรรมการก็ไม่ฟังพ่อจึงรีบพานางเอกมาโรงพยาบาลนางเอกบังเอิญเห็นกรรมการจึงตามไปดูจนได้เห็นกรรมการรับเงินสินบนจากอีกฝ่ายจึงเข้าไปอัดกรรมการคนนั้นจนเธอต้องโดนแบนจากอาชีพนักมวยไปตลอดชีวิตดังนั้นเมื่อมาเป็นบอดี้การ์ดจึงคิดว่ายังไงชีวิตนี้ก็จบไปแล้วหาเงินกว่าเลยร่วมมือกับนักข่าวโตแต่ก่อนที่ถังนั้นจะร่วงลงมาทับนางเอกพระเอกก็เข้ามาแบกไว้และอุ้มนางเอกขึ้นมาจนทั้งสองได้สบตากันนายก็รู้สึกร้อนวูบวาบใจเต้นโครมครามแต่ก็บอกพระเอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะเสียงหัวใจของคุณต่างหากแต่พระเอกกลับบอกผมไม่มีหัวใจทำเอานางเอกอึ้งไปชั่วขณะขณะที่ทั้งสองสบตากันอยู่นั้นข้างหลังพระเอกเกิดประกายไฟออกมาเขาจึงอุ้มนางเอกออกไปก่อนที่นาฬิกาควบคุมของเขาจะหมดเวลาเมื่อวางนางเอกลงพระเอกก็มองเธออยู่อย่างนั้นจนนางเอกถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าทำให้พระเอกได้สติถามนางเอกนี่เราอยู่ที่ไหนทำไมเขาถึงอุ้มเธออยู่นางเอกก็ยิ่งแปลกใจแต่ไม่นานพระเอกก็หลับไปเพราะนาฬิกาควบคุมเขาไม่ทำงานนางเอกจึงพยายามเรียกและร้องให้คนมาช่วยยองฮุนได้ยินก็รีบวิ่งไปทันทีเมื่อเห็นหลังพระเอกก็รีบถอดเสื้อคลุมไว้ก่อนที่นักข่าวจะมารุมถ่ายดอกเตอร์โรรารู้เรื่องจึงบอกยองฮุนห้ามใครแตะต้องตัวพระเอกเด็ดขาดเธอจะไปที่นั่นทันทีพระเอกนางเอกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่อยู่ในรถทีมกู้ชีพก็พยายามจะปั๊มหัวใจพระเอกเพื่อช่วยเหลือแต่ก็โดนยองฮุนห้ามไว้ไม่ให้ใครแตะต้องตัวตามที่ดอกเตอร์โรราสั่งดอกเตอร์โรราพารถพยาบาลอีกคันมารับตัวพระเอกไปแล้วก็จัดการซ่อมพระเอกทันทีด้านจงกิวเห็นข่าวว่านำชินเป็นฮีโร่เข้าไปฝากกองไฟช่วยชีวิตคนที่งานเลี้ยงของพีเคก็ไม่อยากจะเชื่อไอ้คนเลือดเย็นพนันจะช่วยชีวิตคนจริงหรอเลขารับสายลูกน้องที่ส่งไปกำจัดนำชินคนร้ายรายงานว่าเขาเห็นนำชินโดนรถบรรทุกชนกับตาแล้วนำชินจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงคนร้ายจึงมายืนมองที่บ้านของดอกเตอร์โรราเพราะบอกหากมีอะไรคืบหน้าจะรีบโทรหานางเอกเขาเล่าให้นักข่าวโจฟังว่านำชินดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทันทีที่ออกมาได้นำชินก็พูดว่านี่เราอยู่ที่ไหนทำไมเขาถึงอุ้มเธออยู่แม้เธอจะขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตแม้เธอจะขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตแต่มันก็แปลกจริงๆเยนานได้ยินว่านำชินอุ้มนางเอกก็ไม่พอใจเขามาแย่งโทรศัพท์นางเอกพร้อมกับบอกเขาแค่ช่วยชีวิตเธอไม่ได้อุ้มเธอแถมยังบอกว่าเขาดูแปลกอีกด้วยทำให้นางเอกไม่พอใจแต่ก่อนที่ทั้งสองจะเปิดศึกกันจงกิวก็เข้ามาจงกิวกับเยนามาที่โรงพยาบาลก็ได้รู้จากเจ้าหน้าที่ว่าพระเอกถูกขโมยตัวไปจงกิวจึงส่งเยนากลับบ้านส่วนเขาก็โทรตามยองฮุนถามว่านำชินอยู่ที่ไหนยองฮุนเลยต้องโกหกว่านำชินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพีเคเมื่อคุยเสร็จยองฮุนก็รู้ว่าจงกิวต้องไปหานำชินที่โรงพยาบาลจึงรีบพาพระเอกไป แล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อมาถึงเลขาก็เช็คว่าไม่มีการผ่าตัดฉุกเฉินทำให้จงกิวสงสัยคิดว่ายองฮุนกำลังวางแผนอะไรอยู่จึงรีบสั่งให้เลขาโทรหาประธานใหญ่ทันทีแต่ยองฮุนก็มาได้ทันเวลาและบอกว่านำชินกำลังผ่าตัดอยู่ห้ามไม่ให้เขาเข้าไปทำให้จงกิวยิ่งสงสัยสั่งให้เลขาจับตัวยองฮุนไว้ส่วนเขาก็เดินไปห้องผ่าตัดเพื่อพิสูจน์ความจริงดอกเตอร์โรราปลอมตัวเป็นหมอพยายามไม่ให้จงกิวแตะต้องตัวพระเอกทำให้เขาอยากรู้มากขึ้นจึงรีบเปิดผ้าออกและเห็นเหมือนพระเอกเพิ่งผ่าตัดเสร็จจริงๆทำให้เขาเชื่อหมอจึงไล่ให้จงกิวออกไปจงกิวหน้าแตกรีบขอโทษยองฮุนที่ทำอะไรไม่ทันคิดดอกเตอร์โรล่าลูบหัวพระเอกอย่างห่วงใยเธอไม่ควรให้เขามาที่นี่เลยจากนั้นก็ฝากยองฮุนให้พระเอกดูแลให้ดีเมื่อดอกเตอร์โรล่าออกไปยองฮุนก็เปิดนาฬิกาควบคุมไม่นานพระเอกก็ลืมตาขึ้นมายองฮุนบอกพระเอกวันนี้เกิดเรื่องมากมายเขาจำได้ไหมพระเอกตอบเขาจำได้จนถึงตอนไฟไหม้จากนั้นก็สั่งระบบค้นหาความทรงจำที่หายไปเมื่อเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นก็บอกกับยองฮุนว่าเขาเป็นแบบนั้นเพราะหมดวิกฤตเขาไม่เหมือนนำชินที่เป็นมนุษย์จากนั้นก็ขอโทษที่ทำให้เกือบถูกจับได้ยองฮุนเข้าใจเขาก็ได้ช่วยชีวิตคนเอาไว้เพราะเขานำชินถึงได้เป็นฮีโร่แต่พระเอกก็แย้งเขาเป็นฮีโร่เองต่างหากทำเอายองฮุนยิ้มด้านนักข่าวโจหลังเอารูปพระเอกให้นางเอกดูก็รู้สึกเหมือนนำชินเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเขาฝ่ากองไฟเข้าไปหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำปกตินำชินเป็นคนหยิ่งยโสทำเอานางเอกคิดไปไกลหรือว่านำชินสมองเสื่อมระยะแรกขณะที่สองสาวกำลังสงสัยตงกิวก็พูดขึ้นว่าเขาเองก็อยากรู้จึงขอให้นางเอกช่วยเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกและนำชินด้านคนร้ายหลังจากซุ่มดูอยู่ที่บ้านด็อกเตอร์โรล่าหลายวันเมื่อไม่มีใครจึงแอบเข้ามาในบ้านเพื่อสืบหาความจริงส่วนนำชินตัวจริงก็ยังคงนอนหลับไม่ได้สติอยู่ในห้องคนร้ายเดินหาหลายห้องแต่ก็ไม่เจอจนมาถึงห้องที่นำชินนอนอยู่ขณะที่คนร้ายกำลังจะเปิดประตูก็ได้ยินเสียงดอกเตอร์เดวิดกลับเข้ามาเขาจึงรีบหลบไปโดยไม่เห็นว่านำชินอยู่ในนั้นหลังจากหาของเจอเดวิดสังเกตเห็นว่าประตูหลังเปิดอยู่จึงออกมาดูและได้เห็นคนร้ายที่มีรูปงูที่ต้นคอเหมือนที่พระเอกเคยบอกไว้จึงโทรบอกดอกเตอร์โรราว่าคนร้ายหานำชินเจอแล้วเขาจะพานำชินกลับเกาหลีทันทีพระเอกเห็นข่าวที่สาวๆชื่นชมว่าเขาเป็นฮีโร่ทั้งหล่อและ perfect เหมือนไอรอนแมนก็ยิ้มอย่างมีความสุขแต่เมื่อเห็นปู่เข้ามาก็รีบทำตัวเหมือนนำชินทันทีเมื่อพระเอกออกมานักข่าวก็กรูกันเข้ามาสัมภาษณ์พระเอกไม่ยอมตอบคำถามแต่กลับตะโกนถามสาวๆที่เขาช่วยไว้ว่าพวกคุณดีขึ้นหรือยังครับสาวๆได้ยินก็ดีใจเป็นปลื้มที่พระเอกจำได้สาวๆจึงขอถ่ายรูปกับพระเอกเก็บไว้ขณะนั้นเองนางเอกก็ปรากฏตัวขึ้นและลงไปคุกเข่าขอบคุณที่พระเอกช่วยเธอไว้เธออยากแสดงความขอบคุณโดยขอให้เธอได้ทำงานกับเขารับเธอเป็นบอดี้การ์ดนะคะเธอไม่รับเงินก็ได้ได้โปรดรับเธอเข้าทำงานด้วยยองฮุนเห็นท่าไม่ดีจึงเข้ามาขอให้นางเอกอย่าทำแบบนี้นักข่าวโจกลัวพระเอกจะไม่รับนางเอกเข้าทำงานจึงทวงสัญญาที่พระเอกรับปากจะให้นางเอกกลับเข้าทำงานพระเอกเจอนางเอกคุกเข่าขอร้องก็ทำอะไรไม่ถูกหันไปมองยองฮุน ยองฮุนพยายามส่งซิกไม่ให้ตอบตกลง แต่เมื่อพระเอกเห็นน้ำตานางเอกก็ทำไม่ได้ แต่ลงไปกอดเธอตามกฎข้อที่หนึ่งเมื่อร้องไห้ก็ต้องกอดนางเอกจึงฉวยโอกาสขอบคุณพระเอกที่รับเธอเข้าทำงานพร้อมกับจับมือสัญญาเธอจะปกป้องเขาด้วยชีวิตเมื่อสัมผัสมือนางเอกตาพระเอกก็กระตุกรับรู้ได้ว่าเธอโกหกด้านจงกิวก็ยิ้มชอบใจที่นางเอกทำสำเร็จเพราะเขาสงสัยในตัวพระเอกจึงขอให้นางเอกช่วยเขาเขาจะจ่ายตามที่เธอต้องการด้านนางเอกก็ยืนลุ้นอยู่ว่าตัวเองจะได้กลับเข้าทำงานหรือเปล่ายังใจจดใจจ่อเมื่อเห็นพระเอกวางม่านนิ่งจึงเข้ามาพูดเธอเดาว่าน้ำตาผู้หญิงคงเป็นจุดอ่อนของเขาเขากอดเธอเพราะว่าเธอร้องไห้ใช่ไหมพระเอกก็บอกอย่างใสซื่อไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงสัตว์หรือคนถ้าร้องไห้เขาก็กอดทั้งนั้นนางเอกเลยแซะขอบคุณที่ยอมรับเธอเข้าทำงานไม่ว่าเธอจะเป็นสัตว์หรือคนก็ตามพระเอกเลยถามงั้นทำไมเธอถึงโกหกเธอบอกว่าจะปกป้องด้วยชีวิตนางเอกจึงสาบานโดยเอาพ่อมาเป็นประกันพระเอกจับมือก็รู้ว่าเธอโกหกอีกแล้วนางเอกก็พยายามบอกว่าไม่ได้โกหกแล้วคนในห้องก็ออกมาจงกิวบอกนางเอกคุณปู่บอกให้เธอทำงานก่อนหนึ่งเดือนนางเอกขอบคุณและเริ่มทำงานทันทีเมื่อมาถึงบ้านนางเอกเห็นมีคนมารับใช้พระเอกมากมายก็ตกตะลึงยองฮุนบอกให้นางเอกไปพักที่ห้องที่เตรียมไว้และห้ามขึ้นไปข้างบนและตึกใหญ่เมื่อนางเอกเข้าห้องไปยองฮุนก็บอกพระเอกให้ระวังตัวด้วยเธอจะอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงและต้องรู้ให้ได้ว่าเธอต้องการอะไรพระเอกพยักหน้าเข้าใจนักข่าวเป็นห่วงนางเอกยองฮุนพาพระเอกไปพบปู่และกำชับให้ทำตามที่ฝึกมาเมื่อเห็นพระเอกออกไปนางเอกก็แอบขึ้นมาที่ห้องพระเอกด้านนางเอกก็แอบติดกล้องไว้ในหุ่นยนต์เมื่อได้ยินเสียงพระเอกกลับมาก็รีบวางไว้ที่เดิมแต่ดันทำหุ่นยนต์ตกอีกครั้งพระเอกได้ยินเสียงจึงทำให้ไฟสว่างทั้งบ้านนางเอกเก็บของเรียบร้อยก็รีบเผ่นแต่ขณะที่ปีนลงไปก็เห็นยองฮุนเดินมาพอดีจึงรีบเข้ามาหลบข้างในพระเอกเห็นเครื่องดูดฝุ่นก็ทักทายหวัดดีเพื่อนจากนั้นก็พาเข้ามาในห้องเมื่อเครื่องดูดฝุ่นมาที่นางเอกเธอจึงเตะมันออกพระเอกก็สนุกกับการใช้พลังเปิดไฟเล่นเอานางเอกตกใจกลัวโดนจับได้แต่ไม่นานพระเอกก็หยุดเล่นแล้วพาเครื่องดูดฝุ่นออกไปขณะที่พระเอกออกมานั่งคุยกับเครื่องดูดฝุ่นนางเอกก็กระโดดลงข้างล่างได้อย่างปลอดภัยนางเอกนั่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่แอบติดไว้จนเผลอหลับไปพ่อโทรมาทำให้นางเอกตื่นเมื่อดูไปที่ห้องพระเอกเขาก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิมเหมือนเขายังไม่ได้นอนเลยทำให้เธอสงสัยเขาดูอะไรอยู่นะหรือว่าจะเป็นหนังโป๊แต่ความจริงพระเอกนั่งดูรูปแม่กับนำชิ้นสมัยเด็กอยู่ยองฮุนจะออกไปข้างนอกจึงกำชับพระเอกให้ระวังนางเอกพระเอกถามเขาจะไปพบแม่หรอยองฮุนบอกเรื่องงานส่วนแม่เดี๋ยวพระเอกก็ได้พบนางเอกคิดถึงสิ่งที่ได้ยินจากยองฮุนว่าเขาจะเจอคุณที่โรงพยาบาลพีเคไม่ต้องห่วงแค่เตรียมพบพินก็พอก็รู้สึกแปลกใจจึงโทรบอกจงกิวเขาจึงขอให้นางเอกสะกดรอยตามยองฮุนไปนางเอกมาถึงก็มัวแต่ยืนมองโรงพยาบาลโดยไม่ทันสังเกตว่าดอกเตอร์โรราเดินผ่านหน้าเธอไปยองฮุนขอร้องหมอจุนให้เตรียมห้อง วี ไอ พี ให้และปลอมประวัติของนำชินที่เข้ามารักษาเป็นคนอื่นเมื่อนางเอกเห็นยองฮุนกับดอกเตอร์โรราเดินออกมาก็รีบหลบยองฮุนพูดกับดอกเตอร์โรราว่าหมอจูนคงช็อกหลังจากรู้เรื่องดอกเตอร์โรราเข้าใจและคิดว่าเขาต้องการเวลาดอกเตอร์เดวิดโทรบอกว่าเขากับนำชินได้ถึงแล้วด้านนางเอกก็แอบถ่ายรูปยองฮุนกับดอกเตอร์โรราเสร็จแล้วก็รีบออกไปเมื่อหมอจูนออกมาก็บอกให้พานำชินไปที่ห้อง วี ไอ พี ส่วนเขาจะเตรียมตัวยองฮุนและดรโรราจึงรีบขอบคุณหมอจุนขณะที่เห็นพระเอกเข้าไปข้างในผ้าที่ปิดหน้าก็เกิดลมพัดทำให้นางเอกที่ยืนอยู่ข้างบนเห็นหน้านำชินทำให้เธอแปลกใจขณะนั้นเองพระเอกก็เข้ามาจับเธอจากด้านหลังทำให้เธอตกใจอีกรอบที่เห็นนำชินอยู่ข้างล่างและข้างบนย้อนกลับไปพระเอกเห็นนางเอกขับรถออกมาจึงตามมาและได้เจอแม่ของเขามาที่นี่จึงตามเข้ามาจนได้เห็นแม่กับยองฮุนยืนคุยกับหมอแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยองฮุนต้องโกหกเรื่องมาพบกับแม่ด้วยพระเอกเลยเดินขึ้นมาบนตึกและได้เห็นนำชินถูกพาตัวเข้าไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของนางเอกเขาจึงเข้าไปจับเธอเมื่อเห็นพระเอกนางเอกก็ตกใจรีบบอกว่าเธอเห็นคนที่หน้าเหมือนเขาเป๊ะพระเอกรู้ว่านำชินที่เป็นมนุษย์กลับมาแล้วแต่ตอนนี้เขาเป็นมนุษย์คนนั้นจึงปฏิเสธว่าไม่เห็นเหมือนเลยตลกแล้วจากนั้นก็ถามนางเอกว่ามาที่นี่ทำไมทำเอานางเอกรีบแก้ตัวว่าเธอได้ยินว่ายองฮุนนัดใครบางคนมาเจอที่โรงพยาบาลและให้เตรียมตัวเจอนำชินเลยตามมาเพราะคิดว่าพระเอกจะมากับยองฮุนพระเอกจับมือนางเอกก็รู้ได้ทันทีว่าเธอโกหกอีกแล้วนางเอกสงสัยเขาเป็นเครื่องจับเท็จหรือไงพระเอกงงเธอรู้ได้ยังไงกันนางเอกเลยขอให้เขาเลิกล้อเล่นได้แล้วแต่ก่อนที่ทั้งสองจะจับโป๊กันได้ยองฮุนก็มาเรียกและถามว่าทำไมทั้งสองคนถึงไม่อยู่ที่นี่ได้จากนั้นก็บอกให้นางเอกกลับไปอธิบายเรื่องทุกอย่างที่บ้านนางเอกโทรบอกจงกิวเรื่องที่เห็นคนหน้าเหมือนพระเอกถูกพาไปที่ห้องฉุกเฉินจงกิวไม่เชื่อบอกให้นางเอกหยุดพูดจาเหลวไหลจินไม่มีพี่น้องหรือฝาแฝดแต่ก็ให้นางเอกคอยดูด็อกเตอร์โรราหากเจอเธอให้โทรหาเขาทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เปิดประตูรถลงมาจึงโดนยองฮุนตำหนิว่าควรรอให้เขาเปิดประตูให้เราฝึกกันมาแล้วนี่พระเอกจึงเข้าไปนั่งในรถอีกครั้งแล้วให้ยองฮุนเปิดประตูให้ยองฮุนถามนางเอกพยายามจะสืบอะไรถึงสะกดรอยตามเขานางเอกแก้ตัวเธอกังวลค่าแรงและงานที่นี่ดีแต่เธอได้รับโอกาสนั้นแค่หนึ่งเดือนเธอเลยอยากทำงานให้พระเอกประทับใจและบังเอิญได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ฟังดูเหมือนคนที่คุยด้วยจะไปพบนำชินเธอเลยตามไปเธออยากเจออะไรสำคัญสำคัญเหลือเกินเธอเห็นเขาคนนั้นหน้าเหมือนนำชินเป๊ะมันเหลวไหลใช่ไหมยองฮุนจึงแกล้งพูดว่าขอให้คนคนนั้นมีอยู่จริงจะได้เปลี่ยนตัวกับนำชินเจ้าปัญหาจากนั้นก็กำชับนางเอกจากนี้สนใจแค่เรื่องปกป้องพระเอกก็พอยองฮุนโทรหาดรโรราบอกว่าจะย้ายนำชินออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้เพราะมีคนเห็นนำชินแล้วพระเอกพยายามโทรหาดรโรล่าหลายครั้งแต่สายไม่ว่างก็รู้สึกเศร้าจึงเปิดดูรูปของแม่ที่เล่นน้ำกับนำชินสมัยเป็นเด็กพระเอกอยากทำแบบนั้นบ้างจึงลงนอนในน้ำนางเอกเห็นก็สงสัยก็คิดว่าเขาคงเล่นน้ำอยู่จึงไม่ได้สนใจแต่เมื่อเห็นพระเอกยังไม่ยอมขึ้นมาสักทีก็คิดว่าเขาจมน้ำจึงกระโดดลงไปช่วยทำให้สร้อยของเธอตกลงไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นพระเอกลืมตาก็ตอบว่าที่เขาทำให้เธอกลัวพระเอกจับมือและรู้ว่าครั้งนี้เธอพูดความจริงทั้งสองเธอจับมือกันอยู่นานพอได้สตินายก็รีบดึงมือออกและต่อว่าที่เขาเข้าไปอยู่ในน้ำแบบนั้นเขาตายได้เลยนะพระเอกสวนกลับเธอนั่นแหละที่ตายหัวใจเธอจะระเบิดออกมาแล้วนายเอกรีบเอาเสื้อปิดหน้าอกและบอกนี่ไม่ใช่เสียงของหัวใจเธอพระเอกแย้งแต่เขาไม่มีหัวใจ ทำเอานางเอกบ่นมนุษย์ที่ไหนไม่มีหัวใจแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะปะทะคารมกันมากกว่านี้ยองฮุนก็มาบอกให้ทั้งสองจากน้ำนายเอกเข้ามาดูกล้องก็เห็นพระเอกกำลังจะถอดเสื้อผ้าจากกล้องที่ติดไว้ก็ทำให้เธอหัวใจสั่นระทึกอีกครั้งจึงรีบสั่งให้หยุดดังนั้นก็ได้เห็นยองฮุนตำหนิพระเอกแต่ได้โปรดทำตัวให้เหมือนชินทำเอานายเอกสงสัยทำไมยองฮุนต้องบอกให้ชินทำตัวเหมือนชินด้วยนายเอกจึงโทรหานักข่าวโจให้ช่วยหาข้อมูลให้เธอวันรุ่งขึ้นนายเอกขับรถพาพระเอกกับยองฮุนมาที่บริษัทเพื่อเข้าร่วมการประชุมเรื่องการทดลองรถไร้คนขับครั้งแรกที่จะเล่นบนถนนจริงและเริ่มการทดลองช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้พระเอกบอกกับปู่เขาจะทำให้สำเร็จถ้าเขาทำสำเร็จปู่ต้องยกตำแหน่งประธานบริษัทให้เขาเขาไม่ใช่ชินคนเดิมอีกแล้วเขาจะไม่ยอมเสี่ยงของที่เป็นของเขาอีกแล้วความกระหายของปู่คงอยู่ในเลือดเขาเหมือนกันปู่ได้ฟังก็พอใจมากชมว่าเขาก้าวหน้าเอาตำแหน่งของท่านไปได้เลยถ้าเขาทำสำเร็จเมื่อพระเอกออกมานายเอกจึงขับรถพากลับบ้านส่วนตงกิวคิดถึงคำพูดที่พระเอกพูดว่าเขาจะทำให้สำเร็จและปู่ต้องยกตำแหน่งให้เขาทำให้ตงกิวไม่พอใจมากจึงปาแก้วลงพื้นเลยค่ะเอารูปของยองฮุนกับดอกเตอร์โดล่าให้ดูก็ยิ่งทำให้ตงกิวแน่ใจว่าทำไมพระเอกถึงพูดแบบนั้นพวกเขาเป็นทั้งสมองและแขนขาให้นำทีนั้นก็ดีเขาจะกำจัดทุกคนให้หมดขณะขับรถกลับนายเอกแกล้งพูดกับพระเอกว่าพักนี้เขาดูเปลี่ยนไปมากเขาเคยตบหัวเธอแต่ตอนนี้เขาปลอบเธอและยังช่วยชีวิตเธออีกทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ดูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพระเอกตอบกลับเธอคิดว่าเขาไม่ใช่นำชินหรอเขาดีกับเธอเพราะรู้สึกผิดแต่นั่นหรอคำขอของเธอจะให้ตบหัวอีกทีหรือไงนายเอกรีบบอกไม่ค่ะเมื่อกลับถึงบ้านนักข่าวโจก็โทรมานายเอกจึงแกล้งพูดว่าเป็นพ่อและตอนนี้ถ้าพ่อกำลังเข้าโรงพยาบาลจึงขออนุญาตพระเอกแวะไปดูพ่อพ่อเธอเจ็บระหว่างชกถ้าไม่เชื่อจับมือเธอได้แต่พระเอกก็ไม่จับและอนุญาตให้เธอไปแถมยังให้เอารถเขาไปอีกนายเห็นพระเอกนั่งอยู่ในรถก็รีบไปโรงพยาบาลทันทีนักข่าวโจที่เตรียมถ่ายรูปอยู่บนตึกเมื่อเห็นหน้าต่างห้องที่นำชินเปิดออกก็รีบถ่ายรูปเอาไว้เมื่อเปิดรูปดูก็เห็นนำชินนอนอยู่จึงรีบลงมาหานางเอกถามว่านำชินคนนั้นอยู่บ้านหรือเปล่านายเอกเอาภาพให้ดูว่าตอนนี้พระเอกอยู่บ้านนักข่าวโจเอารูปนำชินที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลให้ดูมาเห็นรูปก็สรุปได้ว่านำชินมีสองคนจริงๆด้วยนายเอกจึงรีบโทรบอกตงกิวแต่เขาก็ไม่เชื่อเมื่อเห็นนำชินนอนอยู่นายเอกจึงใช้มือปัดดูว่าเขาหลับหรือยังแต่จู่ๆนำชินก็จับมือไว้และลุกขึ้นมาถามเธอมาทำอะไรที่นี่นายเอกตกใจรีบสะบัดมือออกยองฮุนเข้ามาถามว่านายเอกเข้ามาได้ยังไงนักข่าวโจโทรบอกนายเอกว่าพลาดแล้วกล้องวิดีโอค้างไม่มีใครอยู่ในห้องให้ออกมานายเอกจึงแกล้งทำทีว่าคุยกับพ่อและบอกเป็นนัยๆว่านำชินเจ้านายเธออยู่ที่นี่ยองฮุนจึงขอคุยกับนางเอกยองฮุนเล่าว่านำชินเกิดอุบัติเหตุรถชนเราคิดว่าเขาคงไม่เป็นอะไรเพราะไม่มีอะไรร้ายแรงแต่เธอก็เห็นแล้วว่าเขากอดคนที่กำลังร้องไห้และจับมือคนเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเราจึงพาเขามาตรวจให้ละเอียดหมอบอกว่าเป็นผลจากอุบัติเหตุเราไม่อยากให้นักข่าวรู้เลยปิดเรื่องนี้เป็นความลับหวังว่าเธอจะเข้าใจแต่นางเอกก็แคลงใจเพราะเห็นรอยลิปติดอยู่ยองฮุนจึงบอกว่าเป็นแม่ของนำชินกลับมาจากต่างประเทศอย่างลับๆเมื่อรู้แล้วก็ให้เงียบไว้นางเอกรับปากนั่นเป็นเรื่องพื้นฐานของบอดี้การ์ดเมื่อเห็นยองฮุนกลับเข้ามาพระเอกเลยถามนางเอกกลับไปแล้วหรอเขาหลอกเธอได้อยู่หมัดเลยใช่ไหมยองฮุนอยากรู้พระเอกรู้ได้ยังไง ถึงได้มาทันเวลาพระเอกเราเขารู้ตั้งแต่ตอนที่เธอโกหกขอไปเยี่ยมพ่อเขาเจอว่ามีกล้องซ่อนอยู่ที่บ้านยองฮุนจึงบอกให้พระเอกแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเรื่องที่นางเอกซ่อนกล้องไปก่อนเราต้องรู้ให้ได้ว่าเธอทำงานคนเดียวหรือเปล่านางเอกมารายงานเรื่องที่เธอเข้าใจผิดและบอกว่าผู้หญิงที่เธอเห็นเป็นแม่ของนำชินเธอเป็นห่วงลูกที่เข้ารับการตรวจอย่างละเอียดเพราะอุบัติเหตุตอนอยู่ต่างประเทศเมื่อจงกิวรู้ว่านำชินเกิดอุบัติเหตุตอนอยู่ต่างประเทศจริงๆจึงสั่งให้นางเอกซ่อนกล้องไว้และจับตาดูสิ่งผิดปกติด้านพระเอกก็โทรถามดอกเตอร์โรราวันนี้เขาทำดีใช่ไหมครับแม่ดอกเตอร์โรราชื่นชมเราออกมาได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าได้ลูกช่วยไว้พระเอกจึงชวนแม่กลับบ้านนำชินที่เป็นมนุษย์กลับมาแล้วเราน่าจะกลับบ้านกันได้นะครับดอกเตอร์โรราบอกชินยังอาการหนักอยู่แม่ต้องอยู่กับชินก่อนพระเอกพูดด้วยเสียงเศร้าผมก็ชินนะครับแม่ดอกเตอร์โรราปลอบใช่แล้วจะชินอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้วเมื่อได้ยินแม่บอกแบบนั้นพระเอกก็รู้สึกดีพระเอกเห็นนางเอกอยู่ที่สระน้ำจึงมาถามว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้หรอนางเอกบอกสร้อยคอที่แม่เธอทิ้งไว้ให้มันคงตกตอนที่เธอกระโดดลงไปช่วยเขาพระเอกได้ยินว่าเป็นของแม่จึงเอามือปิดตานางเอกแล้วทำให้ไฟทุกดวงสว่างจากนั้นก็เอามือออกเล่นเอานางเอกแอบเขินเบาๆทำไมต้องปิดตาเธอด้วยเขาจึงให้เธอมองดูในน้ำเมื่อเห็นสร้อยก็บอกอย่าทำหายอีกลาเดี๋ยวแม่จะเสียใจพูดจบก็จากไปนางเอกตะโกนบอกฉันขอโทษแต่อย่าถามว่าขอโทษเรื่องอะไรฉันแค่อยากขอโทษพระเอกยิ้มให้อย่างอ่อนโยนแล้วบอกเขารู้ได้โดยไม่ต้องจับมือเธอว่าเธอพูดความจริงขอบคุณนายเอกกลับมาที่ห้องก็คิดถึงคำพูดที่พระเอกขอบคุณที่เธอพูดความจริงจึงหยิบแท็บเล็ตมาปิดแล้วโยนลงถังขยะเธอไม่อยากสืบความจริงของเขาอีกแล้ววันรุ่งขึ้นที่งานเปิดตัว พี เค Motor รถไร้คนขับเลขาพาเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาแนะนำกับจงกิวว่าเขามีความสามารถแฮกรถไร้คนขับและควบคุมได้ตามใจทำให้จงกิวพอใจมากเขาอยากทำให้คนเห็นว่าสมองกลไร้คนขับอันตรายกับมนุษย์มากแค่ไหนคงน่าเศร้าถ้ามีคนมากมายต้องมาตายและบาดเจ็บจากรถไร้คนขับจากนั้นก็เอารูปพระเอกให้ดูเพื่อให้จัดการพระเอกเป็นเหยื่อจากอุบัติเหตุหลังประชุมเสร็จนายเอกกับพระเอกก็เดินไปที่รถนายเอกเผลอคิดถึงพระเอกตอนที่ปิดตาเธอและพูดอย่างอ่อนโยนอย่าทำหายอีกล่ะเมื่อพระเอกมองมาก็ได้สติรีบเดินไปทันทีหลังจากที่รถไร้คนขับเปิดตัวแล้ววิ่งไปบนถนนนายเอกก็ขับรถพาพระเอกตามไปพร้อมกับรถทีมงานอีกหลายคันเมื่อได้โอกาสจงกิวก็ส่งสัญญาณให้เลขาบอกแฮกเกอร์คนนั้นให้ลงมือได้แฮกเกอร์ก็จัดการเชื่อมต่อข้อมูลได้สำเร็จขณะที่นายเอกขับรถตามรถไร้คนขับออกไปได้ไม่นานเธอก็บอกกับพระเอกว่าหลังจากวันนี้เธอจะลาออกมีเรื่องส่วนตัวขอโทษที่ไร้ความรับผิดชอบเขาหาคนที่ดีกว่าเธอได้อยู่แล้วถ้าเขาต้องการพระเอกถามทำไมล่ะเธอเห็นหมดแล้วก็เลยไม่อยากรู้อีกแล้วงั้นหรอทำให้นางเอกแปลกใจที่เขาพูดแบบนั้นพระเอกเลยพูดเรื่องที่เธอซ่อนกล้องเอาไว้คิดว่าเขาไม่รู้ทำเอานางเอกตกใจจนพระเอกต้องช่วยจับพวงมาลัย นางเอกเห็นรถไร้คนขับคันนั้นจู่ๆก็ขับเร็วขึ้นพนักงานที่ควบคุมก็สงสัยคิดว่าระบบทำงานผิดพลาดยองฮุนกำลังจะบอกปู่เรื่องของนางเอกที่เธอเข้ามาเพื่อสืบเรื่องบางอย่างก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเมื่อเห็นรถไร้คนขับขับไปด้วยความเร็วและชนคันข้างๆไปหลายคันพนักงานควบคุมรู้ว่าระบบถูกแฮกจึงบอกให้ทุกคนที่กำลังตามอยู่ระวังตัวพนักงานที่นั่งอยู่ในรถพยายามเข้าไปแก้ไขแต่ก็ทำไม่สำเร็จแถมยังโดนแฮกเกอร์หนุ่มแฮกเปิดประตูจนกระเด็นออกจากรถและได้รับบาดเจ็บพระเอกเห็นท่าไม่ดีจึงใช้พลังแฮกข้อมูลรถเพื่อบังคับทำให้แฮกเกอร์คนนั้นเพิ่มความเร็วรถเข้าไปอีกพระเอกก็พยายามใช้พลังบังคับให้รถหยุดแต่เมื่อทำไม่สำเร็จจึงให้นางเอกขับรถไปไกลๆเพื่อให้เขาเข้าใกล้ปุ่มปิดสวิตช์นางเอกที่โดนรถคันนั้นบี้อยู่ข้างๆก็กลัวมากเมื่อได้จังหวะพระเอกก็เปิดด้านบนรถเพื่อจะออกไปนางเอกที่กลัวมากหาว่าพระเอกเสียสติไปแล้วไม่กลัวตายหรือไงแต่พระเอกกลับบอกเขาไม่รู้เรื่องพวกนั้นเขาไม่มีความรู้สึกเมื่อได้จังหวะพระเอกก็กระโดดขึ้นรถคันนั้นไปแล้วเขาก็เข้าไปในรถได้สำเร็จพระเอกพยายามควบคุมรถแต่ก็โดนกระแทกจนตกลงมาทำให้นางเอกตกใจมากที่เห็นพระเอกโดนรถลากไปพระเอกกลับขึ้นมาได้แต่จังหวะนั้นเองก็มีรถบรรทุกขับผ่านหน้ารถพระเอกทำให้นางเอกตกใจมากคิดว่ายังไงเขาก็คงไม่รอดแต่พระเอกกลับบังคับให้รถหยุดได้ทันเวลาเมื่อเห็นพระเอกลงจากรถนางเอกก็รีบวิ่งไปด้วยความเป็นห่วงและพยายามดูว่าเขาเจ็บตรงไหนบ้างแต่เมื่อเห็นด้านหลังของพระเอกก็ตกใจไปชั่วขณะที่เธอเห็นมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงมีแต่แผงแม่เหล็กเต็มไปหมดก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามและสี่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ